เริ่มต้นเรื่องราวของเรากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของดาราหนุ่มคนนี้ค่ะ อย่างน้องแอมพีรวัศนั่นเองค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวนะ บอกว่า โอ้โห ตอนนี้เนี่ยขออนุญาตใช้คำนี้นะ แอมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีงานเลยนะ แล้วก็ต้องไปทำธุรกิจไปขายของกันไปนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคนเราเนี่ยมันต้องลุยค่ะกับการทำธุรกิจขึ้นชื่อว่าเป็นคนแล้วเนี่ยนะคะ เราต้องลุยในทุกๆด้าน ไม่มีคำว่าหมดนะ มีแต่คำว่าเพิ่มเท่านั้น อย่างน้องแอมพีรวัศค่ะเขาบอกชัดเจนนะคะเขาลุยเรื่องของธุรกิจเต็มที่ เพราะอยากทำเรื่องของอาหารการกินให้กับคนไทยได้รับประทานด้วย การทำงานเนี่ยงานในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นงานที่เขาทำแล้วก็งานอื่นๆ อย่างขายขนมปังบ้าง อย่างทำอาหารให้กับคนรับประทานเนี่ยนะคะก็จะถือว่าเป็นรายได้เสริม แต่ในอนาคตเนี่ยเป็นรายได้หลักอย่างแน่นอน ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วน้องแอมพีรวัศเนี่ยเขาฮึดสู้อย่างไร ไปฟังจากปากน้องแอมกันค่ะ
อาชีพประจำตอนนี้ก็คือขายขนมปัง 100% ครับอาชีพหลักเลยครับอาชีพหลัก ก็มี FC นะครับมีพี่ๆมีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ทยอยมาอุดหนุนมาเจอมาถ่ายรูปมาให้กำลังใจมาแบบ เขาเรียกว่าเจอมาตามหาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับก็ผมก็ไปขายทุกวันแหละครับครับ จริงๆไม่ได้คิดนะครับว่าจะมาไกลมากขนาดนี้ตอนนี้ก็มาไกลมากแล้วครับแล้ว product ของเราก็เปลี่ยน พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีแตกลายธุรกิจไปทำเกี่ยวกับเฟรนช์ฟรายเป็นอะไรเยอะไปหมดเลยฮะ ชื่อว่าออกโตนัทเป็นเฟรนช์ฟรายพืชครับที่ทำจากพืชก็คือถั่วเขียว ไข่ผำอะไรพวกนี้ผมจะเอาพวก superfood เนี่ยมาทำ เป็นเฟรนช์ฟรายให้กินแล้วก็สุขภาพดีครับใช่มาจากพืชเป็นหลักแล้วก็เดี๋ยวจะมีนมถั่วเขียว นมถั่วเขียว กูเต็มเลยตอนนี้ product ผมเต็มเลยแล้วอย่างวันนี้วันที่เรายืนสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยผมมี product ใหม่ก็คือ เป็นแครกเกอร์ไส้มังคุด มีที่แรกเหมือนกัน อร่อยด้วย คือช่วยชาวบ้านก็คือเป็นมังคุดที่สุกคาต้นเอามาแล้วมาเคี่ยวจนทำเป็นกวนจนมันจนแบบเป็นแยมแล้วก็แทนที่จะเป็นไส้สับปะรดก็คือไส้มังคุด แล้วมันไม่หวานแบบกำลังดีทุกอย่างมัน perfect หมดเลยวันนี้มีที่แฟชั่นเฮาส์แฟชั่นไอแลนด์ครับตอนนี้เกษตรกรแบบกำลังเจออะไรปุ๊บมีมาปุ๊บก็เลยไปเจอรุ่นพี่เจ้าของสวนก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำอันนี้กันดีกว่าผมก็เลยทำอันนี้ออกมาขายครับ ต้องคือสำคัญไม่ไอตอนที่ผมไปเนี่ยผมก็ไปดูคนเดียวนั่นแหละแต่ว่าเราจะรู้ว่าช่วงนี้มันพอจะทำอะไรได้บ้างแล้วเราเอาผลไม้ของไทยที่มันพอจะทำอะไรได้บ้างอ่ะ มาผลิตทำให้คนได้กินกันอย่างเงี้ยแล้วตัวผมเองก็ปกติผมไม่ได้กินมังคุดเป็นลูกไงแต่พอเวลาผ่านการแปรรูปอะไรมาแล้วเนี่ยถนอมอาหารมาปุ๊บผมกินได้ เนี่ยผมก็เลยคิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา มันก็ตอนนี้ก็ผมบอกว่าเต็มตัวคือ 100% ทุกวันนี้ก็คือตื่นมาผมคิดอย่างเดียวว่าเอ้ยเราจะผลิตอะไรดีเราจะดูอะไรดีเฮ้ยเอาตัวนี้มาทำได้ไหมแล้วตัวนี้คนกินแล้วมีประโยชน์ไหมอะไรเงี้ยผมพยายามหาของมีประโยชน์ให้คนกินเพราะว่าคนกินอาหารขยะเยอะมากละ เราพยายามจะเอาอาหารที่เราทำมันดีอยู่แล้ว แล้วก็ถนอมมันแล้วก็ทำให้มันกินแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพครับเนี่ยอันนี้คือ nature ผมคิดแบบนั้น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราไม่อดตายแน่นอน ถ้าเรามีคำว่าสู้กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้กับแอมป์พีรวัศนะคะ และงานในวงการบันเทิงเนี่ยเราก็รอติดตามผลงานใหม่ๆของแอมป์พีรวัศด้วยนะคะ